ธรรมะยุคนี้นะ
ครับ
แต่ถ้าเราไปพูดอีกมิติหนึ่งมันจะตึมเลย
ครับ
แต่แม่ไม่ตัด
ครับ
เพชรไม่ยอมไปตัดเพชรหรอกแม่ว่า
ครับ
เฉยไว้ก่อน
ครับ
ใครมาก็คือลูกหลานเราธรรมดา ไม่ต้องไปแข่งหัวแมงใครอ่ะมันมีอาการของเขาอยู่
ครับ ครับ ครับ
แต่ว่าถ้าเราเอานั้นเป็นบรรทัดฐานคนมันยึดติดมาก
ครับ
อย่างเราเบาขั้นต้นถือว่าขั้นต้นพระโสดาเนี่ยนะ
ครับ
มันตัดอะไรได้มันรู้แก่ใจเรานะ
ครับ
รู้หมดเลย เราก็ต้องทดสอบทดซ้อมให้มันชำนาญสิ
ครับ
ทำกี่รอบแล้วมันผิดใครล่ะ
ครับ
มันได้มีแต่ผลดีนะมันได้ผิดนะ
ครับ
ทบทวนขั้น1 2 3 4เอาสิรอบสิวนรอบสิวนรอบสิ
ครับ ครับ
ยิ่งจะมีผลดีอีก
ครับ
อย่ารีบ ถ้ารีบมันสุกก่อนหามนะ
ครับ
บอกแล้วไงของอะไรสุกก่อนหามมันไม่หวาน
ครับ
ไม่อร่อย
กล้วยแก๊สก็สุกไหมเหลืองอลามแต่โอ้
ครับ
คนละรส
ครับ
คุณจะขั้นไหนไม่เกี่ยวหรอกแต่ถ้าคุณ